สวิงนะครับซีรีส์2นะครับเรียบร้อยแล้ว โคตรจะน่ารักองค์ประกอบมันน่ารักอะด้วยขนาดด้วยด้ามด้วยตะข่ายคือองค์ประกอบมันน่ารักมากๆนะครับอันนี้สีขาวนะเห็นไหม
สวยทั้งสองสี
กว่าผมจะได้3อันมานี้ใช้เวลา2เดือนแค่3อันนะ
ใช
จะบ่อกว่าปิดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เหลือครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะของของผมจะมีจำนวนจำกัดมีแค่10ด้ามนะครับปิดไปแล้ว5เหลือแค่5นะใครมายังทันนะครับแล้วก็ซีรีส์1คือผมปิดแล้วนะคือไม่มีแล้วปิดแล้วเลย
ที่เหลือด้านหนึ่งก็คือปิดเลย
ปิดเก็บนะครับเก็บแล้วก็คือไม่มีแล้วนะครับซีรีส์1ก็เป็นซีรีส์2นะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่เจฟเอาเทียบให้ดูได้ไหมอันที่เราใช้ซีรีส์1กับซีรีส์2
นี่ซีรีส์1 นี่ซีรีส์2
เห็นไหม ไม้ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ของจริงชัดอันนี้ไม้ชิงชัน ส่วนอันนี้ซีรีส์2ไม้สัก
เฮ้ย ที่สำคัญไม้สักทองนะเว้ย
ไม้สักทองห้ามลืม
ไม้สักทองตัวนี้เป็นไม้สักทองนะครับอันนี้เป็นชิงชัน
ซีรีส์2สวยมากเลยพี่เจฟคัดไม้ด้วยตัวเองทุกชิ้นนะคะก็คือถ้าไม่สวยพอพี่เจฟไม่ให้ผ่านนะ
ใช่
สวยมากด้ามสวยมาก
โอเคนะครับซีรีส์2อันเนี้ยเสร็จแล้วเรียบร้อย
สมบูรณ์ สวยมากทุกคน
ใช่ ใช่